ครับจาก Boytoyrc ของน้องนี้พี่เทพนะครับ อ่ะก็มารับเนี่ยครับ มารับอ่ะ Air Air ทู นะครับลำใหม่นะครับ ก็นะครับคนที่พลาดไปก็เดี๋ยวไว้รอลำอื่นแทนนะครับนะครับโอเคเดี๋ยวกำลังโหลดแอปกันอยู่นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาลองดูชมพี่เทพคอปเบาๆนะครับผมเอาครับ สวัสดีครับฝึกเปิดเครื่องก่อนครับ เปิดรีโมทครับเหมือนกันครับหนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็ อ่ะอันนี้ปิดครับอีกทีหนึ่งครับ
หนึ่ง
อ่ะโอเคครับ
อืม
เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ go to file นะครับ ก็เป็นโหมดต่างๆ โชคดีที่มันเป็นภาษาไทยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเบื้องต้นอย่างเช่นความปลอดภัยอย่างเงี้ยครับ เซนเซอร์ก็คืออ่าควรตั้งเป็นแค่อ่า อย่างอันนี้เรียกว่าไปนะครับ อย่างผมอาจจะอันนี้ก็คือปิดเป็นเบรกเบรกเกอร์นะครับ แนะนำให้เป็นให้เป็นเบรก เบรกจะปลอดภัยกว่านะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้า อ่าแล้วพวกนี้ก็เป็นพวกความสูงความบินต่างๆรายละเอียดต่างๆ ก็อ่ะเดี๋ยวก็มันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วค่อยเรียนรู้กันอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเนี่ยครับซูมนะครับ เราก็กดแฟลชค้างเลยนะครับ เนี่ยครับ zoom in นะครับเนี่ยครับ กดเข้าไปเรื่อยบื้นมันก็จะบื้นนะครับ ถ้าเราใช้เหมือนเดิมนะครับ ภาพผมจะเน้นพันแปดสิบนะครับ เวลาถ่ายโอนภาพมาโพสให้ พี่ๆน้องๆในเพจดูหรือว่าในเฟซก็จะจะได้เห็นชัดไวนะครับ นี่ซูมส่วนสองนะครับ ที่เด็ดของเขาก็เนี่ยครับ ตั้งพิกัดโฟกัสนะครับ สามารถหันกล้องได้นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ หันโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องบินโดรนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเห็นเลยว่ากล้องหันตามมือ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 น้องบอยนะครับ อ่า โอเคนะครับ วันนี้พอดีแล้วพี่เทพมาดึกนะครับ อาจจะไม่เห็น เดี๋ยวขอให้พี่เทพขึ้นบินลองเครื่องเบาๆก็พอนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ก็คือลอง test เครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเทียบทั้งคู่นะครับระวังนะครับ อ่านะครับ มันจะนิ่งมากนะครับเราจะเห็นกัน จะนิ่งนะ อันนี้บินแบบไม่มี จี พี เอส นะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นสูงต้องขึ้นสูงกว่านี้นะครับ ไม่ให้ต่ำ เพราะว่าถ้าต่ำมันจะอันตราย นะครับเซนเซอร์ใต้ท้อง มันจะหนีมือนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนิ่งกริบนะครับพี่เทพเนี่ยครับ มันจะคนละแบบกับพวกโดนเสียทอยครับ เนี่ย คิวกล้องนะครับพอดีต้องสอนอินดอร์นะครับเพราะนี่เนี่ยครับ มอง นะครับเนี่ยครับพี่เทพเป็นมองไปด้วยสองอย่างเลยครับพี่เทพ
อุ้ยเดี๋ยว
อ่าเห็นไหมครับ อันนี้เก้าสิบองศาเลยครับ อ่า เลยขึ้น อ่านะครับ นะครับ นิ่ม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 นิ่งนิ่งและนิ่มนะครับ เนี่ยครับ Air ทู นะครับ อ่าโอเคนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น stick หันซ้าย หันขวา เดี๋ยวน้องบอลจะไปไปเบาๆครับ เดินหน้า ถอยหลังแต่ครับ แต่เป็นอันตรายนะครับครับ
อันตรายเลย
เนี่ยครับนี่ก็คือเซ็นเซอร์ด้านหน้ามันไม่ไปนะครับ
ไม่เป็นไม่กล้าเล่นเลย
อันนี้ครับน้องบอลหันมาอย่างนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับ ด้านหน้านะครับ อ่านะครับเซนเซอร์ มันจะเนี่ยครับ เดินเท่าไหร่ก็ไม่ทำงานถอยหลังถอยหลังก็ไม่ไปครับ อ่าเดี๋ยวนะแต่ผมจะใช้อันนี้แทนนะครับ อ่า อันนี้ถ้าอย่างเงี้ยได้ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยผมพอชินก็คือ ผมเปิดโหมดสปอร์ตเอานะครับแต่แค่ผมเปิดโหมดสปอร์ตเอา โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวว่าพี่เทพมาจากสิงห์บุรีด้วยนะครับกลัวว่าจะดึกเดี๋ยวจะ เอาให้ขึ้นไป hop ที่หน้าบ้านเบาๆนะครับ โอเคนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ โอเคครับผม อ่า take off แล้วค่อยๆเบาๆนะครับมือซ้ายยกขึ้นได้เลยครับพี่เทพ นี่ก็ first flight นะครับ ให้ first flight แบบเบาๆก่อนครับสวยครับพี่เทพไม่เป็นไรค่อยๆครับทีละนิดโอเค อ่าเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับโอเคเซนเซอร์เปิดหมดนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเดินหน้า อ่า เดินหน้าเนี่ยเป็นเดินหน้า ค่อยๆครับ ใช่ครับ เราไม่ต้องรีบเลยครับ ใช่ครับแจ๋ว โอเคครับ วันนี้เราลองแค่ซ้อมก่อนหมดแล้วเพราะมันกลางคืนนะครับเมื่อกี้เราสอนน้องบอลก็อัดพี่เทพใน indoor เยอะอยู่แต่ว่า มันต้อง <laughs> ต้องกลางวันครับกลางคืนเราก็เลยไม่แนะนำให้บินนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นโฉบโฉบครับ เดี๋ยวผมผมคอยช่วยครับ นะครับโฉบซ้าย โฉบขวา อ่า ถอยหลัง อ่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวหันโดรนครับ อ่า เป็นหันโดรนได้ได้ได้ที่นิ้วนิ่งนะครับ เนี่ยครับ นิ่งแต่ว่าวันนี้ส่งการบ้านน้องบอยอย่างเดียวครับ ถ่ายรูปคู่เราครับ สวยมากครับ สวยงามมากเลยครับ ได้ครับ ค่อยๆไปเรียนรู้ไปโอเค zoom in zoom out นะครับ โอเค zoom out ออกเลยครับพี่เทพแจ๋วครับ stop ทีนี้ stop record เลยครับ ไปภาพนิ่งต่ออ่าครับผมนะครับ
ภาพนิ่ง
แน่นอนครับ อ่าเดี๋ยวมองกล้องนะครับ ขอหนึ่งสองสามแล้วพี่เทพกดแชร์เลยนะครับหนึ่งสองสาม สวยครับ อีกรูปหนึ่งครับ โอเคครับพี่เทพอ่าทีนี้ landing ครับ ซ้ายลงค้างได้เลยครับ
กดลงสุดเลยนะครับ
ใช่ครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับเนี่ยแหละครับเซตอ่าสมบูรณ์แบบนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอภาพสวยๆจากพี่เทพนะครับ รอพี่เทพฝึกก่อนครับผมครับขอบคุณพี่เทพมากครับผม ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็อ่ะ แล้วก็อันนี้ test test แบบว่าตอนติดเซนเซอร์นะครับ นะครับถ้าเราเอาอยู่มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยครับติดเซนเซอร์ อ่านะครับเนี่ยจะเป็นประมาณอย่างนี้ครับเนี่ยเราเราควบคุมมันให้ได้ครับ มันก็จะได้ครับนะครับ อ่านะครับประมาณอย่างนี้นะครับพี่เทพค่อยๆค่อยๆอีกทีนึงนะครับ นะครับแล้วก็นะครับ ขอบคุณครับปิดครับหนึ่ง หนึ่งแล้วก็อีกทีหนึ่งครับ นะครับพี่เทพขอบคุณพี่เทพนะครับมาไกลจากสิงห์บุรีนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับผมครับผมครับขอบคุณครับผมนะครับอ่าวิธีใส่ ฝา gimbal นะครับอ่าใส่ gimbal นะครับโอเคนะครับ โอ้โหแน่นอนครับเรียบร้อยครับ